ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอาชีพการเพาะเลี้ยงกุ้งกุลาดำเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ปัจจุบันกลับพบว่าการเลี้ยงกุ้งเริ่มลดน้อยลงเนื่องจากเกษตรกรประสบกับปัญหาราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นและต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดเกษตรกรจึงตัดสินใจเลิกกิจการการเลี้ยงกุ้งกุลาดำปล่อยให้พื้นที่เลี้ยงกุ้งทิ้งร้างและประสบปัญหาการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรสาเหตุจากพื้นที่ดินที่ได้ทำการเลี้ยงกุ้งมาแล้วค่าความเค็มของดินสูงไม่สามารถนำมาปลูกพืชต่อได้เกษตรกรเองขาดความรู้ความเข้าใจในการแก้ไขปรับปรุงพื้นที่และสภาพดินสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้เข้ามาให้ความรู้ผ่านโครงการฟื้นฟูพื้นที่ที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งกุลาดำแนะนำส่งเสริมการแก้ปัญหาการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรเพื่อพัฒนาพื้นที่ที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งกุลาดำให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเพื่อสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพของเกษตรกรที่เลิกเลี้ยงกุ้งให้มีรายได้ในการดำรงชีพอย่างเพียงพอและยั่งยืน
โครงการฟื้นฟูนากุ้งร้างนะครับได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2544 นะครับจนถึงปัจจุบัน 2559 นะครับ พื้นที่ที่ดำเนินการมาแล้วประมาณ 1,200 ไร่เกษตรกร 60 ไร่นะครับโดยสถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้เข้ามาส่งเสริมโครงการฟื้นฟูพื้นที่นากุ้งร้างนะครับ ก็โดยการนำโครงการนี้เข้าไปนะครับก็มีการสำรวจพื้นที่แล้วก็ คัดเลือกเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับจะต้องมีความ ตั้งใจนะครับและเข้าร่วมโครงการของเราอย่างจริงจังนะครับในด้านการปรับปรุงดินนะครับลักษณะพื้นที่ที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับจะเป็นลักษณะเป็นดินเค็มนะครับทาง สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้ จัด ยิบซ้ำนะครับได้มาปรับฟื้นฟูให้กับเกษตรกรนะครับแล้วก็ดำเนินการขุดหลุมปลูกนะครับอีกอย่างนะครับสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้มาเข้ามาสนับสนุนเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เกษตรกร ตั้งแต่ปี 2543 มาถึงปัจจุบันนะครับ ทำให้เกษตรกรมีรายได้จนกระทั่งทุกวันนะครับ
สำหรับโครงการฟื้นฟูพื้นที่ที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งกุลาดำได้คัดเลือกเกษตรกรที่มีความเดือดร้อนนำมาช่วยเหลือโดยมีการปรับพื้นที่ดินให้ทั้งหมดและปรับปรุงดินให้สามารถปลูกพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชอาทิปาล์มน้ำมันมะพร้าวให้แก่เกษตรกรได้นำไปเพาะปลูกซึ่งหลังจากดำเนินโครงการไปแล้วมีการตอบรับจากเกษตรกรอยากเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมากโดยหมอดินตำบลช่วยเป็นผู้ประสานงานระหว่างเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน นายยุทธศักดิ์คงแป้น หมอดินอาสาประจำตำบลตะเคียนทอง หนึ่งในหมอดินอาสาที่เข้ามาช่วยเหลือดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการนี้ ให้แก่กรมพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง
ตอนนี้ในกลุ่มของตะเคียนทอง ที่มีเกษตรกรเข้ามาร่วมในโครงการก็อยู่ประมาณ 20 กว่ารายครับ ประมาณ 25 ราย ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ผลผลิต ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า ไม่ถึงกับเป็น 100% แต่ว่าก็เกือบ 100% ก็ถือว่าจะได้ครับ อย่างน้อยๆเกษตรกรได้มีรายได้ ในการที่พื้นที่เป็นนากุ้งร้างมาใช้เกิดประโยชน์ครับ ก็ตั้งแต่ที่กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาส่งเสริมเกี่ยวกับการฟื้นฟูนากุ้งร้างตอนนี้ก็ถือว่าเกษตรกรได้มีรายได้ที่เกิดจากตรงนี้ มีความหวังที่จะได้ โครงการนี้ต่อไปสำหรับคนที่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในโครงการครับ เกษตรกรคนที่ยังมีพื้นที่อยู่ที่ว่างเปล่าที่รกร้าง จากการเลี้ยงกุ้งกุลาดำที่ไม่ได้ผลไม่ประสบความสำเร็จครับ ถ้าขอเชิญชวนให้ร่วมเข้ากับโครงการตรงนี้ ก็ติดต่อที่ผมหมอดินประจำตำบลหรือว่าที่เจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินได้เลยครับ
จากที่กรมพัฒนาที่ดินได้ริเริ่มโครงการฟื้นฟูพื้นที่ที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งกุลาดำมาเป็นระยะกว่า 16 ปี เกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มั่นคง จึงเห็นได้ว่าโครงการนี้สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างแท้จริง